ครับนี่นะครับ มะขามนะครับ เกาะหินไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า2 ปี 2 ปีในกะละมังนี่นะครับ นะครับใส่กะละมัง50 เซน55 เซนไว้นะครับ50เนี่ยประมาณ50 เซนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะมีรูปเปรียบเทียบนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ ขนาดต้นประมาณนี้นะครับ อันนี้เสริมนะครับเสริมราก โดยการเสียบร้อยนะครับ ก็ น่าจะติดแล้วครับ ว่ามันเบ่งละ อันนี้นะครับมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ราก ใช้ได้นะครับ นะครับ มะขามนะครับมะขามเกาะหิน อายุ2 ปีนะครับ รวมอายุเมล็ดก็3 ปี นะครับ แต่ว่ามาเกาะได้ เพิ่งได้2 ปีครับเลี้ยงในกระมัง นะครับ ครับผม มาต่อด้วยไม้ อนาคตอีกต้นนะครับ รากสวยครับลำต้นบิดเอี้ยวสวยนะครับ ต้นนี้รู้สึกจะโตช้าครับต้นนี้ลงดินไว้2 ปีกว่าเหมือนกัน ครับ นะครับให้ดู อีกด้าน เนี่ยครับ จะบิดเอี้ยวคดเคี้ยวไปมา ก็ถือว่าเป็น ไม้อนาคต สดใสอีกต้นหนึ่ง ของทางสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้น ต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาดูต้นต่อไปครับ